คุณจะเป็นแบบที่คุณเชื่อเสมอค่ะ สังเกตไหมคะ ไม่ว่าคุณจะเชื่อดีหรือเชื่อไม่ดี มันก็ส่งผลต่อชีวิตคุณตลอดเวลาเลย คุณเชื่อว่าชีวิตคุณจะแย่ คุณจะล้มเหลว คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะตั้งตัวได้ คุณคงจะต้องเป็นหนี้ตลอด คุณรู้สึกว่าชีวิตคุณมันรันทดและอยู่ภายใต้ของชะตากรรม คุณเป็นแบบนั้นจริง ๆ ทุกความเชื่อกำลังสร้างชีวิตคุณ และนี่คือนักวิทยาศาสตร์ได้วิจัยเกี่ยวกับนิวรอนและแอกซอนในหัวของมนุษย์นะคะ กี่ครั้งที่เราบ่มเพาะพลังงานไม่ดี จนมันทำให้เราเกิดความเชื่อไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ตอนเราเล็กๆเด็ก ๆ จนเราเติบโตขึ้นมา และเจ้าความเชื่อที่ฝังรากอย่างลึกนี้ มันทำให้คนคนนั้นกลายเป็นคนที่มีความเชื่อหดหู่ชีวิตรันทดชีวิตไม่ดี ขึ้นอยู่กับดวงขึ้นอยู่กับชะตากรรม และไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ แต่ข่าวดีค่ะ ถ้าเกิดคุณเชื่อมันคุณก็แค่ย้ำข้อมูลใหม่ๆหาข้อมูลใหม่ๆว่าคุณจะทำอย่างไรคุณจะสามารถที่จะมีชีวิตที่ดีได้ คุณตอกย้ำความเชื่อด้านดีว่าคุณสามารถเป็นได้ทำได้ คุณให้กำลังใจตัวเองบ่อยๆ เติมพลังความเชื่อบ่อยๆนิวรอนและแอกซอนด้านดีของคุณจะเริ่มจับโครงข่ายและเริ่มเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของคุณจนทำให้คุณสามารถสร้างผลลัพธ์ใหม่ๆในชีวิตค่ะ ถ้าวันนี้คุณอยากเชื่อด้านดีก็เชื่อให้มันสุดๆไปเลยนะคะ เพราะอย่างน้อยการเชื่อด้านดีมันก็ทำให้คุณมีพลังแล้วก็ไปต่อได้ที่นี่เวียดนามฮานอย